สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ สสว เปิดมาตรการ SME ปัง ตังได้คืน ในรูปแบบใหม่ของการพัฒนาผู้ประกอบการ SME ที่ท่านจะสามารถเลือกรับบริการที่ต้องการได้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ BDS ซึ่งแพลตฟอร์มจะทำหน้าที่เหมือนแพลตฟอร์ม e-marketplace เป็นระบบที่สมัครง่าย อนุมัติไว ตังได้คืน สสว ตั้งเป้าให้ SME กว่า หกพัน ราย ได้รับการยกระดับมาตรฐาน และเพิ่มช่องทางการตลาด พร้อมอัดฉีดงบกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ในการอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาแบบร่วมด้วยช่วยจ่าย สัดส่วนร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ สูงสุดรายละไม่เกิน สองแสน บาทตามขนาดธุรกิจ โดย SME ที่เลือกใช้บริการบนระบบและพัฒนาเสร็จสิ้นแล้ว จะต้องนำใบเสร็จรับเงินการพัฒนาจากผู้ให้บริการทางธุรกิจบนแพลตฟอร์ม BDS ขอรับเงินอุดหนุนตามเงื่อนไขภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับหมวดค่าใช้จ่ายที่สสวช่วยอุดหนุน หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าและบริการ สอง การพัฒนาช่องทางจำหน่ายและการตลาด สาม การพัฒนาตลาดต่างประเทศ สมัครง่ายเพียงกรอกข้อมูลตามเงื่อนไขบนระบบ อนุมัติไวเมื่อผู้ประกอบการยื่นเอกสารครบถ้วน ตังได้คืน ต่อที่หนึ่งจากสสว ช่วยอุดหนุนค่าใช้จ่ายร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ ต่อที่สอง พัฒนาแล้วปัง มียอดขายเพิ่มขึ้นได้ตังคืน ผู้ประกอบการ SME ที่เป็นนิติบุคคล และบุคคลธรรมดาที่จดทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐที่สนใจสามารถสมัครและขอรับบริการผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ BDS หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามแปด ห้าแปดห้าแปด หรือศูนย์ให้บริการครบวงจร โอ เอส เอส ทุกจังหวัดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพียงเท่านี้ผู้ประกอบการ SME ก็จะได้รับการพัฒนาธุรกิจผ่านโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ BDS ที่สมัครง่าย อนุมัติไว ตังได้คืนกับมาตรการ SME ปัง ตังได้คืน